สวัสดีครับ คลิปคลิปนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้นำไฟฉายมาด้วยนะครับ เอามาด้วยนะครับ เอามาทำไมครับทำไมต้องส่องนาฬิกานะมันเกี่ยวอะไรกับ ไฟฉายหรือว่าไฟฉายเกี่ยวกับอะไรกับนาฬิกานะครับ ซึ่งไฟฉายนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเช็คพายน้ำนาฬิกาได้นะครับ พายน้ำนาฬิกาก็คือสารเรืองแสงที่เขาเคลือบไว้กับ หลักนาฬิกาหรือว่าในส่วนของเข็มนาฬิกาครับ เพื่อให้เราสามารถดูนาฬิกาได้ในความมืดนะครับ เห็นความสำคัญแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเวลาเราไปซื้อนาฬิกาเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่านาฬิกาที่เรากำลังจะซื้อมาเนี่ยมันมีพายน้ำไหมครับ สามารถดูได้ได้ในความมืดหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับนาฬิกาถูกหรือว่านาฬิกาแพงนะครับ นาฬิกาแพงบางตัวก็ไม่สามารถที่จะ เห็นพายน้ำหรือว่าดูได้ในความมืดนะครับ แต่นาฬิกาแฟชั่นบางตัวเนี่ยผมบอกเลยพายน้ำแจ่มมากนะครับ โดยสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีนะครับนั่นก็คือไฟฉายตัวนี้แหละครับอ่าเอาไว้ส่องนะครับ วิธีการส่องดูพายน้ำครับทำยังไงครับอ่าเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ที่ผมจะ นำนาฬิกาครับมารีวิวให้ดูว่ามันมีพายน้ำหรือเปล่า สามารถดูได้ในความมืดหรือไม่นะครับ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับนาฬิกายี่ห้อโค้ดครับโค้ดเรือนนี้เป็นของปลอมนะครับวิธีการก็เนี้ยไฟฉายนะครับส่องนะครับ ประมาณสัก สี่ถึงห้า วินาทีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าไม่มีพายน้ำนะครับ เลื่อนต่อมาครับยี่ห้อ เอ็ม เค ครับ ตัวนี้ก็เป็นของปลอมนะ ตัวนี้ มีพายน้ำครับเห็นไหมครับอ่า ดูด้วยสายตาแบบผิวเผินเนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีพายน้ำหรือไม่มีนะ แต่ถ้าส่องไปปุ๊บเนี่ยมันจะ เห็นสารเรืองแสงนะครับ ขึ้นมาในทันทีเลยนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับยี่ห้อซับมารีนครับ ตัวนี้ ราคาไม่กี่ร้อยนะครับ ถือว่าเป็นงานแฟชั่นนะครับ แต่ว่ามีพายน้ำเห็นไหมครับอ่าอย่าดูถูกนะครับนาฬิกาไม่กี่ร้อยนาฬิกากองแก๊งเนี่ยบางทีก็มีพายน้ำนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับอามานี่ครับอามานี่ตัวนี้เป็นของปลอมนะครับ ตัวนี้ส่องแล้วพายน้ำไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ดูได้ในความมืดหรือเปล่า ก็ดูไม่ได้นะครับสำหรับอามานี่เรือนนี้เลื่อนต่อมาครับยี่ห้อสวอตครับ เรือนนี้ก็ถือว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แต่ทว่าเรือนนี้ก็ไม่มีสารเรืองแสงครับ ไม่สามารถดูได้ในความมืดนะครับ เรือนต่อมาครับสวอตครับสวอตอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ส่องไปปุ๊บไม่ปรากฏนะครับ ไม่ขึ้นพายน้ำครับ เรือนต่อมาครับ ก็เรือนนี้เป็นสแตนเลสหนาๆนะครับ หนักๆเลยครับ ลองดูซิเป็นยังไงบ้าง เรือนนี้พายน้ำขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็ยังไม่แจ่มเท่าไหร่นะครับสำหรับเรือนนี้นะ เรือนต่อไปครับยี่ห้อคาเซโอครับ อันนี้เป็นงานก๊อปเกรดนะครับ ตัวนี้เข็มดำนะครับพายน้ำไม่ขึ้นครับตัวนี้จบเลยครับดูไม่ได้ในความมืดนะครับเลื่อนต่อมาครับยี่ห้อคาเซโอครับตัวนี้ก๊อปเกรดเหมือนกันครับดูผิวเผินเหมือนจะมีพายน้ำใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าเรือนนี้ ดูไม่ได้นะครับดูในความมืดไม่ได้ครับมาดูอีกเรือนครับก๊อปเกรดเหมือนกันครับสำหรับคาเซโอ เป็นไงบ้างครับผลอ่าเรือนนี้มีพายน้ำด้วยนะครับเห็นไหมครับนาฬิกากองแก๊งแฟชั่นธรรมดานะครับราคาไม่กี่ร้อยเนี่ยบางรุ่นก็สามารถดูได้ในความมืดนะครับมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับยี่ห้อเกตครับเหมือนจะมีพายน้ำแจ่มๆเลยนะตัวนี้ เป็นไงครับ โอ้ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ไม่มีพายน้ำครับเหมือนเป็นพายน้ำหลอกนะครับ อ่ามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับเกตปลอมเหมือนกันครับเข็มคล้ายๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับมันจะมีพายน้ำหรือเปล่า อ่าตัวนี้มีพายน้ำนะครับเห็นไหมฮะเออมันดูด้วยตาเปล่ามันอาจจะดูไม่ออกนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับยี่ห้อคาเซโอครับตัวนี้เป็นงานก๊อปเกรดนะครับ พายน้ำก็ขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ เราสามารถใช้ไฟไฟฉายในการเช็คนาฬิกาว่ามีพายน้ำหรือเปล่าในในที่กลางแจ้งได้นะครับขึ้นเหมือนกันนะครับ ส่องแบบนี้แล้วก็เอามือป้องนิดนึงนะครับก็จะสามารถเห็นพายน้ำได้นะครับเรือนนี้งานก๊อปวัสดุตัวชุบตะกั่วด้วยนะครับ เห็นไหมยี่ห้อกองแก๊งเนี่ยพายน้ำตัวนี้ถือว่าสุดนะครับสุดในรูปแบบของงานแฟชั่นทั่วๆไปนะครับเรือนต่อมาครับยี่ห้อสแมลครับ เรือนนี้ขึ้นหรือเปล่าครับพายน้ำ แจ่มเลยนะครับเรือนนี้ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งเรือนนะครับ มาดูเรือนสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวนะครับ ยี่ห้อคาเซโอของแท้นะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ครับจะมีพายน้ำแจ่มหรือเปล่าครับ ตัวนี้ก็ถือว่า แจ่มเลยครับสำหรับนาฬิกาคาเซโอเรือนนี้
สำหรับการเช็คพายน้ำนาฬิกานะครับสามารถเช็คได้กับนาฬิกาทุกๆรุ่นทุกๆยี่ห้อเลยนะครับที่เป็นระบบเข็มนะครับ หวังว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ